รวมประโยคเด็ดที่ลูกค้าถาม สวัสดีค่ะ ครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตค่ะ เราจะพูดอย่างไรให้ลูกค้าจ่ายเงินกลับมาให้กับเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพูดก็คือสิ่งที่ลูกค้าอยากฟัง ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากพูด เราเรียนนวดยกกระชับปรับรูปหน้ามาเนี่ย เราแก้ปัญหาริ้วรอยให้กับลูกค้าได้ เราสามารถแก้ปัญหาคนที่หน้าบาน คนที่หน้าเหลี่ยมให้เป็นหน้าเรียวสวยได้ อันนี้มันคือการบรรยายสรรพคุณ แต่ลูกค้าเขาต้องการรู้อะไร วันนี้ครูธัญรวบรวมประโยคเด็ดที่ลูกค้าถามมา สิ่งแรกเลยที่ครูธัญโดนถามบ่อยมาก ตลอดระยะเวลา ห้า ปี หก ปีที่ครูทำอาชีพนวดหน้ามา และเจอแทบทุกวันเลย คือคำว่าทำแล้วเห็นผลลัพธ์ได้จริงเหรอ ทุกครั้งที่ครูธัญเจอคำถามนี้นะคะ ครูธัญก็จะตอบกลับไปด้วยรูปภาพของตัวครูธัญเองค่ะ ภาพมันอธิบายคำตอบได้ดีกว่าคำโฆษณา ครูธัญเริ่มต้นการนวดหน้ามาตั้งแต่อายุ สามสิบสาม ปี ในตอนที่ครูอายุ สามสิบสาม ปีเนี่ยริ้วรอยบนหน้าผากเนี่ยเริ่มเกิด ริ้วรอยบริเวณตีนกาเนี่ยเกิดแล้วนะคะ แต่ทุกวันนี้อายุจะเข้าเลขสี่แล้วอีกไม่กี่เดือนเนี่ยหน้าของครูยังเป๊ะอยู่เลย ริ้วรอยบนใบหน้าไม่มีเลยนะคะ ครูไปโบท็อกซ์ครูไปฟิลเลอร์ ครูไปร้อยไหม ครูไปทำอะไรมาหรือเปล่า บอกไว้เลยค่ะ ทำแค่จมูกแท่งนี้แหละค่ะ นอกนั้นอย่างอื่นไม่เคยทำนะคะ ไม่เคยฉีด ไม่เคยอะไรมาเลย ภาพค่ะ ครูใช้ภาพของตัวครูเองในการสื่อสารในการเป็นตัวคำตอบทุกอย่าง ภาพ before and after เป็นภาพที่สำคัญมากๆ ทุกครั้งที่คุณเริ่มต้นในการนวด คุณจำเป็นที่จะต้องถ่ายรูป before เก็บไว้ ก็คือรูปก่อนนวดและรูปหลังนวด รูปหลังนวดเนี่ยก็จะมีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ยิ่งถ้าคุณนวดไปนานๆ นวดไปบ่อยๆเลยเนี่ย ระยะเวลาปี สอง ปี สาม ปี คุณสามารถที่จะเอารูปมาเปรียบเทียบได้ เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้รูปเราคนเดียว รูปของลูกค้าของเราเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่ก่อนที่คุณจะใช้รูปลูกค้า คุณต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ในช่วงแรกที่คุณเริ่มเรียนนะคะ แล้วฝึกนวดใหม่ๆ คุณอาจจะหาหุ่น หุ่นคนนี้อาจจะมี power ที่เจอคนเยอะๆ อาจจะเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย เป็นแม่ค้าที่ว่าขายเกี่ยวกับความงามที่เจอคนเยอะๆเนี่ย คุณนวดให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณขอเก็บภาพไว้ เก็บภาพนวดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม คือนวดจนเขาเกิดความเปลี่ยนแปลงจริงๆ เก็บภาพตรงนี้ไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนถามว่านวดหน้าแล้วเห็นผลลัพธ์ได้จริงเหรอ ให้คุณเนี่ยค่ะ เอาภาพนี้เขานี่เลยค่ะคุณพี่ นวดแล้วเห็นผลลัพธ์จริงๆค่ะ ให้ภาพเป็นคำตอบแทนเสียงของคุณ ข้อที่สองเลยคือนวดหนึ่งครั้งจะอยู่ได้นานไหม ต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังเลยนะคะ การนวดหน้าสไตล์กีฬาของเราเนี่ยค่ะ ก็เหมือนการออกกำลังกาย ถ้าเราออกกำลังกายแค่ครั้งเดียว เราจะเห็นผลลัพธ์ไหม เราก็ไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายแบบบ่อยๆ ต่อเนื่องนะคะ ร่างกายเราก็จะ fit and firm หุ่นเราก็จะดี บนใบหน้าของเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเรายิ่งนวดหน้า หน้าก็จะยิ่งอ่อนเยาว์ หน้าก็จะยิ่งเด็กขึ้น แต่การนวดหน้าเนี่ยมันดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าการนวดครั้งแรกเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้ว และผลลัพธ์เนี่ยจะเห็นแบบชัดเจนก็คือครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ หรือครั้งที่ห้า ในแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอายุแค่สามสิบปลายๆอย่างเงี้ย ถ้านวดปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์และครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจน แต่ลูกค้าบางท่านเนี่ยค่ะ อายุที่สี่สิบกว่า หรือบางท่านเนี่ยอายุห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยพอนวดปุ๊บเนี่ยความแตกต่างของอายุก็จะทำให้เห็นผลลัพธ์แบบช้าขึ้น แต่ถามว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงไหม เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ บางท่านเองนะคะ อายุเท่ากัน แต่พอมานวดทำไมผลลัพธ์แตกต่างกัน ต้องขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนดูแลผิวตัวเองแบบไหนอย่างไรด้วย บางคนเนี่ยไม่เคยทาครีมกันแดดเลย หรือทาก็น้อยมาก แต่บางคนทาครีมกันแดดตลอดก็จะมีผิวหน้าที่แข็งแรง เพราะว่าแสงแดดเป็นตัวการร้ายที่ทำลายเซลล์ผิวชั้นแท้ของเรา ต้องอธิบายให้ลูกค้าฟัง เพราะว่าลูกค้าที่ไม่ดูแลผิวตัวเองโดยไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยจะทำให้ผิวหนังชั้นหนังแท้เนี่ยถูกทำลาย ความแข็งแรงของผิวก็จะไม่มี ส่วนข้อที่สามเลย อายุเยอะแล้วจะได้ผลลัพธ์ไหมคะ ก็ย้ำไปข้อที่สองนะคะ ถ้านวดบ่อยๆ เห็นผลลัพธ์แน่นอน และการนวดหน้าสายกีฬาของเราเนี่ยค่ะ เห็นผลลัพธ์อยู่แล้ว เพราะการนวดหน้าแบบนี้เราเป็นการนวดแบบกล้ามเนื้อเชิงลึก โดยที่อายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยค่ะ โครงสร้างของชั้นผิวเราเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นกระดูกของโครงหน้าของเราเนี่ยค่ะ พออายุที่เยอะมากขึ้น กระดูกจะเกิดการบางตัวลง กล้ามเนื้อที่เคยยึดติดกับกระดูกเนี่ยมันก็หย่อนตัวลงมา มันก็ทำให้ผิวคล้อย แล้วประจวบเหมาะกับชั้นผิวของเราเนี่ยก็เกิดความเปลี่ยนแปลง อายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนใต้ผิวเนี่ยมันลดลงไป ก็คือความแข็งแรงของผิวเนี่ยมันลดลงไป ความยืดหยุ่นความชุ่มชื้นของผิวมันลดลงไป การนวดหน้าสไตล์กีฬาของเราเนี่ยค่ะ เรานวดกล้ามเนื้อเชิงลึก มันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยที่ถูกการนวดเนี่ยขยับตัว พอกล้ามเนื้อมันขยับตัวเนี่ยเลือดมันก็เกิดการไหลเวียนไปเลี้ยงเซลล์บนผิวหน้าของเรา ผิวมันก็เกิดความแข็งแรงขึ้น เราก็มีการใช้คอลลาเจนในการนวดหน้าด้วย นอกจากการนวดแล้วเรายังช่วยเพิ่มขั้นตอนในการบำรุงผิวลงไปด้วย การบำรุงผิวเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเกิดความแข็งแรง เกิดความยืดหยุ่น และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรา ฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าอายุแค่ไหนก็สามารถนวดหน้าไซกีล่าและให้ผลลัพธ์ที่ผิวหน้าอ่อนเยาว์ได้